สวัสดีครับผมช่างจอนะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจสอบหา Error Code ด้วยรีโมทนะครับตรวจสอบอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับเมื่อเครื่องปรับอากาศติดไฟกระพริบนะครับนั่นก็จะฟ้องถึง Error Code นะครับ Air Mitsubishi Electric นะครับผม เราจะต้องดูไฟกระพริบจากคอยเย็นและก็ต้องไปดูไฟกระพริบจากคอยร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคอยร้อนอยู่นอกอาคารเนี่ยเราไม่สามารถปีนป่ายไปดูได้สะดวกเนี่ยเราก็ เรียกดู Error Code จากรีโมทนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็กด ปิดเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับ ปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ ตรงรีโมทนะครับจะมีคำว่าเช็คนะครับกดค้างไว้นะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น00นะครับเราก็กดหา Error Code กดลงมาเรื่อยๆ เมื่อเจอเสียงปิ๊บปิ๊บ2ครั้งนะครับนั่นก็เป็น Error Code นะครับก็คือ U4 อันนี้เราก็ต้องเปิดดูคู่มือนะครับว่า U4 เนี่ยเป็น Error Code อะไรก็ทำการแก้ไขนะครับ ก็วิธีการเช็ค Error Code Mitsubishi นะครับไม่ยากนะครับผมก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการล้าง Error Code ล้างอย่างไรด้วยรีโมทเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ